ออนั่นแหละ โอ้หมอกหนามากเลยเนาะ
ใช่แล้วออมเยอะมากเลยอ่ะ
เออมองไม่เห็นทางเลย
มันเหมือนฝนแต่มันไม่ใช่ฝน
อืม
มันเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนเมื่อก่อนอ่ะคนจีนอ่ะที่เขาที่มันเหมือนไอ้เนี่ยเอิ่ม
เหมือนไปคนจีนอีกอะ
เนี่ยเป็นแบบเหมือน
หิมะเหรอ
เหมือน ใช่นั่นแหละ
ขาวเหมือนหิมะเลยลูก
ใช่
โอ้โห
มันเหมือนแต่จริงๆมันไม่ใช่ มันคืออะไรไม่รู้อ่ะหนูถามเลย
โอ้ยนี่ขนาดหมอกลงน้ำรั่วลงเท้าอ่ะ ถ่ายมาที่พ่อหน่อยดิโอ้โหดูมันลงเป็นสายเลยอ่ะ เออนี่ขนาดรถอยู่ข้างหน้านะรถขยะอยู่ข้างหน้าเรายังมองแทบไม่ค่อยเห็นเลย
ใช่
อืม
มองได้เด็ดนิดนึงมองเห็นดูนิดนึง
เออไม่หมอกหนาเลย
หนูว่าหนูเข้าแถวไม่ได้แล้วแหละพ่อ
เออถ่ายดิ
ก็นี่ไงคนถ่ายแล้ว
เออเออ ถ่ายข้างบนเออเห็นเออ โอ
หนู้จะเข้าแถวได้ไหมเนี่ยพ่อ
ย ได้
นั่นข้างหน้าพ่อยังยังมองอะไรไม่เห็นเลย ข้างหน้ามองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
หนามากเลย หมอกหนามากเลย
ข้างหน้ามองอะไรไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเราจะต้องหลบทางถุงขยะนี่ก่อนนี่ขนาดรถขยะนะเดี๋ยวมาดูที่ทุ่งนาด้วยเนาะลูกเนาะ
ใช่
ตรงทุ่งนาดูว่ามันเยอะแค่ไหนหมอกโอ้ยมองไม่เห็นเลยข้างหลังนี่ไม่ต้องคุยกันเลย หนามาก
มองไม่เห็นจริงอ่ะพ่อ
อืมโลกเรามันแปลกๆเข้าไปทุกทีแล้วเนี่ย
ใช่อ่ะพ่อ
อืมเอาสูงๆไว้ลูกโอ้ยดู โอ้ยเพิ่งเคยเห็นหมอกอะไรหนายิ่งกว่าที่เหนืออีกกลางวันร้อนชิบหาย อืมดู ขนาดเสาไฟต้นใหญ่นี่มองไม่เห็นเลยดู ถ่ายในโทรศัพท์นะมองเห็นแต่ว่าเรามองด้วยตาเปล่ามองไม่ค่อยเห็น
ใช่มองด้วยตาเปล่า มองมองไม่เห็นแต่พอถ่ายคลิปมองเห็น
เออเนี่ยน้ำน้ำหยดรองเท้าพ่อเต็มเลยเนี่ยน้ำรั่วลงมาทางทาง
ถ่าย
กระโปรงรถ
ใช่
โอ้ดู ดูข้างหน้าดูข้างหน้าลูก
โอ้โห เหมือนทะเลเลยอ่ะบอก
ทะเลหมอก ทะเลหมอกของจริง
ใช่ของจริงเลย
จังหวัดนนท์มีทะเลหมอกแล้ว
ยังคนขี่จักรยานเขา
โน่นเลยรถไปไกลๆเราก็มองไม่เห็นแล้วถ้าไปไกลมากๆแต่ก็ต้องเปิดไฟมาเราต้องเปิดไฟด้วยนะเนี่ย
ใช่ พอถ่ายอ่ะมองมองเห็นแต่พอมองด้วยตาเปล่าอ่ะมอง
โอ้โหดู
มองเห็น
ดู
มองตาเปล่ามองเห็นแต่
โอ้โหดู
ดูดิ
ดูซ้ายขวามองไม่เห็นอะไรเลยดูถ่ายซ้ายถ่ายขวาหน่อย โอ้ ตายแล้ว โอ้ เกิดโอ้มองไม่เห็นสองข้างทางมองไม่เห็นเลยอ่ะ มองไม่เห็นทุ่งนาเลยมองไม่เห็นโรงเรียนหนูด้วยดูทางโรงเรียนหนูดิ เออ โอ้ขับรถเร็วไม่ได้เลยต้องไปเรื่อยๆเนี่ย โอ้ หมอกอะไรจะเยอะขนาดนี้
นั่นไงพ่อเห็นแล้ว
ไหน
นั่นไงเนี่ยหนูถ่ายเห็นแล้ว
เห็นในโทรศัพท์มันเห็นเนี่ยลูก
นั่นไงพ่อเนี่ย
โอ้โห อะไรกันนี่
เฮ้ย แล้วเพื่อนหนูไม่เห็นกันเลยเหรอ
โอ้โห ในโรงเรียนยังต้อง ขับรถยังต้องเปิดไฟเลยทุกคน โอ้นะ
พ่อ แล้วเพื่อนหนูไม่เห็นกันเลยเหรอ
โอ้ดู
โอ้ยต้องถามครูไหมเนี่ยพ่อ
โอ้โหดูไม่เห็นทางเลย เห็นทางแหละระยะใกล้ๆไม่จะไม่เห็นหรอกแต่ว่าถ้ามองไปสัก
อุ้ย ถ้าขับเร็วนี่ชนชนตุ้มเลยฮะพ่อ
ห้าเมตรนี่มองไม่เห็นละ เออ โอ
โอ้ย
้
แล้วคนอื่นคนที่เขาขับรถกันเขาไม่เห็นเหรอพ่อ
โอ้ หมอกหนามากทุกคน
พอคนที่เขาไอ้นี่กันทำไมเขาไม่เขาไม่เห็นกันเหรอ
นี่เรากลายอยู่ในเมืองเมืองทะเลหมอกแล้วเนี่ยยุงก็เยอะ
ใช่ นั่นไงพ่อน้ำไหลอยู่เนอะ หยดหยดตุ้มตุ้ม
เออ ถ่ายดีๆถ่ายดีๆ ถ่ายดีๆช่างภาพถ่ายดีๆ โอ้ นะกูยืนยังมองไม่เห็นเลย <laughs> แค่กูยืนอยู่ โอ้ยหมอกหนาตึ๊บ ถอยหลังยังมองไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้
โอ้ย
ย ไหน
ไม่ได้แล้ว
ไหนดู โอ้
หนูปวดหัว
ปวดหัวเลยเหรอ โอ
ทำไมมันต้องมีหมอกมาด้วยหนูถามเลย
้ โลกมันน่ากลัวเข้าไปทุกทีแล้วนะครับทุกคนครับดู
โลกมันน่ากลัว
ดู
เหมือนในหนังผีอะบอกในหนังผีมันจะมีแบบหมอกหมอกมา
ดูเดี๋ยวเรา ขยับว่า ดูมองไม่เห็นอะไรเลยดู
ดูมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
อืม เออโอเคโอเคไปเรียนไป ตันตันบอกเหมือนทะเลหอบ <laughs> บอกหมอก <laughs> ลูกบอกทะเลหอบ โอ้ทุกคนโลกมันมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอมันไม่น่าเชื่อจังหวัดนนท์จะมีหมอกหนาได้ขนาดนี้ มองไม่เห็นอะไรเลยทุ่งนาป่าเขาเนี่ยมองไม่เห็นเลยเนี่ยเราจอดรถอยู่หน้าโรงเรียนตอนนี้ทุกคนมองไม่เห็นอะไรจริงๆนะเดี๋ยวไปดูผมขับรถเดี๋ยวถ่ายมือเดียววันนี้ไม่ได้ลืมติด อ่านั่นมา เดี๋ยวติดกล้องหน้ารถเนาะ โอเคเดี๋ยวไปขับรถเดี๋ยวจะลองเลาะดูครับทุกคน เนี่ยครับทุกคนดูนะตอนนี้นี่ผมกำลังเลาะมาอีกทางหนึ่งหลังโรงเรียนนะครับโอ้ย มองไม่เห็นเนิน โหทุกคนดูขับเร็วไม่ได้เลยทุกคนดู โอ้มันหนามากหมอกหนามาก โอ้มองไม่เห็นเลย อันนี้ประมาณสามเมตรที่มองไม่เห็นทางแต่ในโทรศัพท์มันมองเห็นนะมองเห็นไกลๆอยู่อันนี้ผมลองเลาะจะไปดูตรงถนนใหญ่นะทุกคนนะ โหน่ากลัว โอ้ยหมอกหนามากหนาจริงๆนั่นนั่นรถโผล่มาแล้วหนึ่งคัน สั่งชะลอ มันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับกับประเทศเราครับตอนกลางวันร้อนแบบร้อนแบบหูดับตับไหม้เลยอะ แต่พอพอรุ่งเช้ามากลางคืนแสดงว่าหมอกหมอกมันมาตั้งแต่กลางคืนแล้วเนี่ยเรา เราไม่ได้ตื่นมาดู โอ้ยแล้วถนนใหญ่ก็จะวิ่งรถกันยังไงวะน่ะ ดูทุกคน ดูนนนนเราเห็นไฟมาไกลๆแล้วนน โอ้ย แปลกพิสดารมาก โอ้จังหวัดนนท์นี่จังหวัดนนท์นะเนี่ย ดู รถต้องวิ่งต้องเปิดไฟอะครับทุกคน หมอกหนามาก โอ้โห เดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะๆดูนะครับ โลกเราเปลี่ยนไปแล้วมั้งเนี่ย โลกเปลี่ยนไปเพราะว่ามนุษย์ทำลายโลกหรือเปล่า ดู ผมไม่กล้าวิ่งออกทางเมื่อกี้ทางที่มาส่งลูกเมื่อกี้เพราะว่ามันทางมันเล็กมากนะรถมันสวนกันลำบาก โอ้โหทุกคนดู เดี๋ยวเราไปดูที่ถนนใหญ่กันนะครับ ตื่นเช้ามานี่โอ้โหตกใจเลยอะไรวะนั่นน่ะควันตอนแรกคิดว่าควันอะไรมันไหลลงมา มาเป็นก้อนเป็นก้อนมาเลย นึกว่าไฟไหม้ตรงไหน ที่ไหนได้มองมองชัดๆเอ้ยมันไม่ใช่นี่หว่ามันคือหมอก นี่ตอนนี้เรากำลังจะออกทางถนนใหญ่นะฮะ ข้างหลังก็รู้สึกมีรถตามเรามาหนึ่งคันนะ อืม ดูนี่ถนนใหญ่เนี่ยเราโผล่ถนนสายเมนละสายหลักละ เดี๋ยวรถเข้ามาเดี๋ยวผมพักกล้องก่อนนะครับทุกคน โอเคนะครับตอนนี้ก็เวลาก็เจ็ดเจ็ดโมงกว่านะครับผม แต่ว่ารถยังต้องเปิดไฟวิ่งกันอยู่เลย โอ้ ออกหนามาก อันตรายนะครับทุกคน มัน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  มันลงเม็ดเหมือนเป็นเม็ดฝนนะเป็นละอองเห็นเป็นเม็ดกลมๆลอยมาเต็มไปหมดเลยแหละ โอเคเดี๋ยวผมจะต้องเลี้ยวเข้าในซอยก่อนนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะ ขับยากนิดหนึ่งนะ stop ก่อน ตอนนี้เราอยู่ในตลาด มองยากมาก อันตรายนะ ในตลาดเช้าคนเยอะด้วยดูระยะใกล้ๆเราก็มองแทบไม่เห็นแล้วอะ ต้องค่อยๆขับนะครับเพราะซอยมันแคบด้วย คนก็ไม่คิดอะไรกันเลยเหรอ แต่ผมกลับกลัวเฉยเลยมันไม่น่าเชื่อมันจะเกิดแบบนี้ได้อะ เป็นครั้งแรกที่ผมโตมาเนี่ยที่ผมได้อยู่ในเมืองในหมอกเนี่ย อืม โอ้โห สุดจริงๆหนามาก อืม เพราะเราทำลายโลกใช่ไหม มันเลยกลายเป็นแบบนี้ เนี่ยมีคนมาถ่ายนะครับถ่ายหมอกนะครับนี่ฮะ มีคนมายืนถ่ายหมอกเพราะว่าเขาก็คงงงกันมันจะเยอะอะไรได้ขนาดนั้น หนามองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ นี่เจ็ดโมงกว่านะครับทุกคนจะแปดโมงแล้วนะ ดู โอ้โห รถเปียกเลยทุกคน รถนี่เปียกทั้งคันเลยทุกคนดู นะ เป็นเหมือนหยดน้ำเลยอ่ะ โอ้ มัน เขาเรียกอะไรมันภาวะโลกร้อนเหรอ หรือว่า โลกกำลังจะสิ้นสลายแล้ว อืมแปลกมาก คนออกมายืนดูกันเต็มเลย เขาไม่เคยเห็นเหมือนกันเป็นปรากฏการณ์ใหม่แหละ เขาก็คงไม่เคยเห็น บ้านเขาทำไมอยู่มาตั้งนานแล้วทำไมมันถึงได้มีหมอกขนาดนี้ ทุกคนเป็นหยดน้ำเลย รถคันนั้นจอดให้เราไป โอเค นี่ โอ้โห หนามาก โอเคทุกคนอันตรายนะเดี๋ยวผมปิดกล้องก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าข้างหน้ามันจะเป็นซอยแคบละ โอเคนะครับ